ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับลุงเด่นมาเจอของอร่อยมาแล้ววันนี้ <laughs> โลโลกี่บาทครับพี่
สามร้อยเช้าเจ้า
สามร้อยมาได้กะ
สามร้อยมาได้เจ้ามันเป็นหกเกิดธรรมชาติ
นี่ครับเมนู ฮกงัวหรือว่าน่องงัวนะครับอาหารอาหารบ้านๆหายากมากแล้วมันแพง เอา ห้าร้อยบ่
เอาห้าร้อย
หรือว่าเอาสองโลดิ
เอาสองโลด้วยเรื่องเดี๋ยวจะเผื่อ
อ่าครับเอาสองโลอ่ะ
ลดมาได้แต่เผื่อให้หน่อย คือตัวเดียวกัน
ครับ ลองพอแล้ว กิโลแล้วฮกงัวนี่มันก็มีเป็นเป็นบางบางตีที่ขายนะครับ
เจ้า
ของบางถ้าคนภาคอื่นไม่เห็นใส่กับมาอาจจะมาดูน่ากิน
มันของออกสุดๆแต่มันมันแจง
นะครับ ฮกวัว
ปากช่องเดียว
อันนี้ห้าร้อยมันได้กันนี่ กี่ขีดนะครับนี่
โลเช็ดเจ้า
ลองคุณพอแล้วครับ
เอาสองโลพอกันเลย แบตมุกเล่นติ๊กติ๊ก
โลเจ็ดคูณคูณอะไรสองจุดสาม
คน สามสิบสอง
สองจุดสามเออสามจุดสอง
สามสิบสอง
นะครับ มีหกงัวมีที่นี่กิโลกี่บาทครับ
สองร้อยแล้วที่แกงเลยเจ้า
อ๋อที่แกงโลสองร้อยครับมีใส่มีควายน้อยหนึ่งกับมีเจ้านี่เจ้าประจำคนที่ผมซื้อกับไอ้เปิ่นวันนี้แฟนเปิ่นมาขายเองครับ
เก็บไปติดคอม
เป็นตัวไหนครับนะ
กันเลยเจ้าสาวอยู่นี่กัน
เออเอาสองจุดสามสองจุดสามคูณคูณหนึ่งจุดเจ็ด
เจ็ดคูณสาม สามโลสามที่สามสิบสอง ห้าร้อยสี่สิบนะปะเนี่ย
ห้าร้อยสี่สิบบาทเอาเนี่ยแค่นี้ก็ได้ครับ นี่ครับโอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนาะ เมนูเราๆครับแต่ว่านี่ไม่จะไปทำสูตร วันนี้ป่าเด่นมันมามันจะเลี้ยงไอเด่นเหมือนกัน <laughs> อยู่กรุงเทพนะครับ ตลาดนัดมีทุกวันพุธวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับที่ตลาดอำเภอเวียงเชียงรุ่งของทางข้างในเนี่ยมีแต่ของแบบบ้านๆเลยของแบบว่าเจ้าบ้านมาขายเองนะครับ เจ้าบ้านเปิดมาขายเองก็ได้ราคาถูกมาเนี่ย เจ้าประจำโรงเรียนฮกงัวเป็นเมนูไหนต้องรอติดตามครับนี่ครับ อืม ครับสุดยอดเลยโรงเรียนมาเจอตรงนี้ตรงนี้สาใจไหมครับชุด <laughs> ชุดหัวมันนะหัววัวขา มีห่างกว่าครับนี่ เป็นงัวน้อยนี่มันเป็นงัวเนาะอ๋อครับนี่ครับ
โอ้มีเจ้าหางเอียด ที่พกปุ่นกันไปแล้ว
คนขายนี่สองร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าโรงเรียนกับมี กับเขาจะอยู่เบาเตี่ย
หก
ตอนสี่ร้อยหกสิบเนาะ
เจ้า
ครับผม
เจ้า
โรงเรียนกับจิ้มคนเดียว
สิกินไว้จังซี่
กินได้กินได้ทั้งตัวนะครับ
เอาเอาเอาเด็ดหัวกับหางออกน้ำแน่
เออตัวที่มันมีหนวด
เนาะ
นั่นก็เด็ดหัวออก
อืมสดนะ
จิ้มน้ำลงก่อนเนาะ
จิ้มน้ำซุปมาดูก่อนต้มยำน้ำข้น
อืมเข้มข้นมากเลย
อืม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 ต้มน้ำน้ำข้น
มันนม
ครับใส่คาร์เนชั่นใส่นมยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่
อืม แค่น
ไปมึงไปถือซ้อน
นมสดเลย
มึงถือซ้อนเดี๋ยวมึงไปจิ้มน้ำ
ความเผ็ดก็โอเคแล้วนะ
ถ้าว่า
มู
ขนาดยังไม่เจอพริกขี้หนูสวนเนี่ย
มันบ่เผ็ด ครับถ้าบ่เผ็ดเกินนะครับบ่เผ็ดเฮาใส่นั่นครับพริกขี้หนูสวนตุ๊บ
ถ้าเจอพริกขี้หนูสวนเนี่ยอีกโอ้โห
มันเลยจัดเลยมันหอมอย่าง
เนื้อพลาดเลยเลย
ครับ
อันอันนี้เป็นยังไง
ปลาหมึกอันนั้นยิ่งอร่อย
อ่ะจิ้มแบบมือกันเนาะ
กินปลาหมึกเลยครับ
อ่า
อืม เดี๋ยวนะเสียงมันดัง
เข้มข้น
เสียงมันดัง
อร่อยมาก
ทำกินเองแบบง่ายๆที่บ้านครับ
เดี๋ยวไปกินหนูสวนก่อน
อืม
พริกขี้หนูสวนเข้าไป มันจะหอมขึ้นจมูกกันนะพริกขี้หนูสวนอ่ะ เจอพริกพริกขี้หนูสวนไงบอกแล้วหอมขึ้นจมูกเลยเห็นไหม เป็นออเดอร์ไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆต้องรอติดตามนี่เนอร์เมนูเลยนะ หลังจากต้มยำกุ้งของนะครับนี่เป็นเมนูเมนูกับแกล้มออเดอร์ไปก่อนนะครับ นี่ หลังจากคลิปนี้ไปเราจะได้เจอนี่ครับ
ครับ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 
ยำหกงัวป้าอ่อมหกงัว
ยำน้องวัวน้องวัว
อืม เอาน้องวัวอันนี้มันมีภาษากันแล้วกันเท่าเลย
อืม ไข่สารเขาเนาะ
ไข่สาโอ้โห
หากล้วยมีนะ
มีหากล้วยด้วย
อืมอันนี้มันมีหากล้วยนะ
อืมครับแล้วก็ต้มยำกุ้งเลยนะครับ เต็มหม้อใหญ่
ถ้านี่เป็นน้อง
เป็นจะได้ก็
ถ้านอกเป็นน้องควายนี่ยิ่งใหญ่ยิ่งแซ่บยิ่งนั่นอ่ะ
อันนี้เป็นอันนี้ของวัวเหรอครับ
ความมันคนนี่ นี่ต้องนี่เป็นของวัวแต่สีมันจะนั้น
อืม ครับ
น้องควายมันจะ
เออแม่นแม่นผมเห็นตัวมันอยู่ตะกี้ตีไปตลาดอะ
อืมถ้าเป็น
เห็นตัววัวอยู่
เออ
ลูกวัวอยู่
ถ้าเป็นของควายเนี่ยของเนื้อควายมันจะออกเลยสีมันจะคำคำตามกว่านี้แล้วก็มันจะใหญ่กว่านี้
อืมครับ เมนูเมนูแซ่บแล้วนี่นะกำลังตั้งนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ยำน่องยำฮกงัวออม ใส่ผักอีเลิศนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยสมุนเออเครื่องปรุงที่ต้องใส่ แต่ไม่ใช่เออ
ยัง ต้นหอมผักชี
ผักชีนี่เออผักชีนี่ไม่ใช่ ใส่ต้นหอม
ใส่ต้นหอม
ชีฝรั่งโอเค
ครับ
ชีลาว
อืม
อืมเพราะว่านี่คือหาได้นี่จะมี
ครับ
อืม ชีลาวแล้วก็ ใบสะพลู
ใบชะพูหรือใบผักผักแคผักอีเลิศนั่นนะครับ
ผักอีเลือด ผักแค่
อ่าเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับต้มยำปลาหมึกเออต้มยำกุ้ง เดี๋ยวจะข้ามช็อตเนี่ย
เดี๋ยวต้องเอา
น้ำซุปเนี่ยใส่มะนาวเยอะมันจะเข้มข้นเยอะเนี่ยครับ
โขกมา
ชื้อเนี่ย
ต้องเอาพริก
ยิ่งจะเติมคันนมสดเยอะๆนะครับเข้มข้นดีมากเลยนะ กรุบๆกรอบๆนะครับจัดเลยนะเลยเนี่ยเฮ็ดนี่ก็อร่อยมากครับ ฟังเสียงเฮ็ดนะครับ ชุบ
อืมกรอบกรอบกรอบแล้ว อืม
มันเอาเลยจัดเลยกำโตไปเลยเออ ถ้าใส่หม้อไฟถ้าหน้าหนาวสักหม้อนี่ช่วงนี้เป็นหน้าห้อน <laughs> ครับลองไปทำดูนะครับเออครับ
อืม สดทีทีเลย
ครับจัดเลยครับจัดเลยเต็มหม้ออยู่ครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ต้มยำกุ้ง ปิดท้ายด้วยของอร่อย ที่ว่าใครไม่ใครกินแล้วไม่อร่อยนี่ หรือว่าบ่เคยกินก็อาจจะดูแปลกมาน่ากินแต่คนเคยกินนี่ โอ้โหแพงด้วยนะครับอ่า
อืม
ตอนติดตามนะครับ
เนื้อโลต่อโลอ่ะเนื้อโลนึงกับตัวนี้โลลงเนี่ยก็
ใช่ แต่ว่าเจอเฮ็ดทอมได้ช่วงนี้ห้าร้อยอย่างนี้ถาม
สดเลย อืม
เฮ็ดทอมเป็นแปลงเฮ็ดเพาะ
แต่ถ้าคนชอบนี่ซื้อเนื้อโลนึงมาแลกกับตัวนี้โลนึงนี่
เดี๋ยวนี้
อ่าอ่าอ่าครับ
เขากล้าซื้อแลกเลย
อ่า
เดี๋ยวนี้
โอเคนะครับ
ก๊อกใหญ่นั่นประมาณกี่ขีดนะ มันร้อยเอ้ยร้อยร้อย
ถ้าไปซื้อเฮ็ดทอมต้องซื้อเป็นกิโลครับไปซื้อเป็นก๊อกเนี่ยขาดทุน
ร้อยสี่สิบ จ้ะ
ครอบเนี่ยมึง
เดือดนะครับน้ำเดือดก็
ต้มเลย
จะเอา เนี่ยต้มเป็นสาวครึ่งชั่วโมงนั่นเลยเนาะ
อย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงครับมันจะได้มันมันจะได้อรรถรส
ครับ ครับ
อืม อ่าอื้อหือ
อืม อืมหอม ดูเครื่องปรุงมันครับ อ๋อเครื่องปรุงในการปรุงเนี่ยนะ
อืม
อันนั้นเอง
โขกต้องโขก
ใส่นั่นตัวได้ก่อน
ฮะ
ไอ้ใส่อย่างก่อนว่าจะถามอะไรใส่นั่นก่อนม่ามจะใส่ด้วยก่อน
ฮะ อ๋อ โอ้มัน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 เยอะอยู่แล้วมันเยอะอยู่แล้ว
บ่คืออ่ะ บ่คือเนาะ อ๋อโอเคโอเคครับ
พวกมากนี่มันรสชาติไอ้มันก็ถึงว่ามันดูเดิมมันละใกล้เคียงกันแต่ว่าไอ้ถ้าเป็นอันนี้มันรสชาติรสชาติมัน
อันนี้เรานี่มันใส่เพิ่มแล้วกันครับนี่ตะไคร้นี่พอแล้วเนาะ
หืม เพราะแล้วเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวไอ้ซอยซอยหัวโขกครับไอ้เป็นเครื่องเทศ
ครับ อ๋อ มีอีกพริกพริกมันก็มีตะไคร้
หอมแดงกระเทียมพริกพวกพวกนี้อืมไปโขกโขก
พริกหอมเทียมพริกนะครับพอมันสุกมาจะใส่
อืม อืมเป็นนี้คือเป็นเครื่อง
ชีฝรั่ง
อืม
ผัก ชีพริก
มีกำลังชีลาวอืมต้นหอมใบ
อย่างนี้ชีฝรั่งชีลาวต้นหอมเนาะ โอ้ถ้าจะหอมมากนะเนาะ
ผักแค่
เดี๋ยวอันนี้โรยด้วยด้วยก่อนนี่
อืมได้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 ครับ
พริกขี้หนูนี่ครับ ปลาโถโอเค อากาศวันนี้มันธรรมดาเนี่ย พายุจะเข้าคำฮ้อนโคตรๆอ่ะผมไปอาบน้ำรอกันเถอะเดี๋ยวรอมาจิ้ม
ครับผม
ออมน่องงัว นี่ครับ เจ้ามือเขาครับนี่นั่งเงียบๆไปนะเจ้ามือนะวันนี้ โชว์โชว์เลยเนาะโชว์เลยเนาะ ชูมือเลยแก นี่ครับแกกินอันนี้เป็นเนี่ยแกกินลีเจนซี่ตลอดนะนี่นะ นี่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเราติดตามครับพัดลมสองตัวเอามันอยู่ครับวันนี้ห้อนเกินครับ อู้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยต้มมาสัก
เออน้ำจนบก
ครึ่งชั่วโมงโอ้โหน้ำจนน้ำแห้งนะครับหอมไปสามบ้าน
หอมตะไคร้กับใบมะกรูดเฉยๆนี่
หอมจริงๆ หอมตะไคร้หอม
อันนี้ยังไม่ได้เข้าเครื่องยังไม่เข้าเครื่องที่เขาจะ
ไอ้เครื่องในมันนะครับ อืมครับ ไปเดี๋ยวนาเลเรายังไงต่อนะครับรอติดตามครับ
เออ เอามาซอยเอามาซอย
มาเอามาซอยเนาะ
เอามาซอยเป็น
มาด้วยมาด้วยมีมีแฟนคลับอยากเห็นนะมาด้วย มาด้วยมันมันขี้ห้อนมากต้องเปิดพัดลมมัน ทั้งวันทั้งคืน
อ่าตอนนี้
อ่ะนั่นเอง
มารวย บอกมาชูตัวหน่อย
หิวข้าวคือหยังนี่น่ะ
กินแล้วป้อนแล้ว
มันไม่สีขาวหรอกมันหน้าบ้านมัน
ขันมันบ่
มันบอกก็
สีแดง
ป้อนมัน
ต้มดู
ขันมันนั่น ให้ต้ม ว่ามันบ่มันนั่นเดี๋ยว
อ๋อดูอ๋อมันเป็นพวงเดียวเหรอนั่นเลยเนี่ย
พ่วงเดียวเลย
มันเป็นเงาหนึงได้
อืม มันเป็นพวงนะตอนนั้นมันแบบสุกเนาะ
แต่ว่าไอ้น้องน้องนี่มันคือว่ามันบ่แม่นไอ้น้องน้องในท้อง น้องที่ว่าไอ้อยู่โรงฆ่าสัตว์ที่เขาไอ้ทำแหละไอ้งัวแม่ม่าน
ไอ้ไข่
อืมไข่ไข่
ไข่บักษามันแหมเขาคนเมียห้องอะหยังมันไข่
ภาษานะครับ
เออไข่บักษามัน ถ้ามันมันถ้ามันออกมาแล้วมันจะบานไงมันจะ
บานเต็ม
เออดอกมันจะ
แล้วกันนะ
อืม
บาน
อันนี้ดอกมันบ่บานตัวนี้มันดอกมัน
ดอกดอกมันยังไม่
ครับ รอมันเย็นแป๊บนึงเนาะ
อื ม
ครับ
เดี๋ยวจะทำการซอย
อือหือ
ซอยแบบ
นี่พวงเดียวนี่เหลือเลยห้าร้อยกว่าบาทนี่ สามร้อยสี่ร้อยนี่
มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
มันนอนเลยนั่นเลย
อืม
มันนอนเลยนะ อืมนี่ครับลองลองจริงเขาว่าเอาจิ้มน้ำพริกก็อร่อยแล้วเหมือนกันเนี่ย
อืม
โอ้ย ยอด
พริกขั่วตำไม่ไหม้นะ
มีเรื่องเล่าระหว่างน้องเมียกับน้องวัว
เออเออ
แต่ไม่เล่าดีกว่า
ว่าเขาจะเรียกเอาน้องเมียหรือน้องวัวเหรอฮะ
เดี๋ยวจะเกิดแสลงใจบางคน
นี่ครับ สุดยอดครับเดี๋ยวต้องรอที่ตามครับรอมันเย็นแป๊บหนึ่ง
ที่แท้เด้จะบอกอันนี้สูตรต้ม
เย็นๆให้นั่นแหละจิ้มหน่อยเหรอนั่นแหละ
อืม
จิ้มได้เลยก่อนนี่
อืมได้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 
ถ้ามันสุกแล้วก็ชิมได้เลย
อืม
นี่ให้นั่นแหละชิมเลยครับ โอ้ นี่ครับ
มันร้อน
ไข่สาไข่สา
ภาษานะคนเมืองห้องภาษานะครับอีสานห้องไข่สาบ่
อืมอืม ไข่สา
มันบ่มีหักกล้วย
มีหักกล้วยอีก
อืมยังร้อนอยู่ยังร้อนยังร้อนอยู่เยอะ
นั่นเลยก็จิ้มนี่เลยกะเนี่ย เอายาฆ่าเชื้อสักกึดหนึ่งแล้วก็อันนี้กึดหนึ่งนะ
อืม
อืมผมเอานั่นเลยเลยเดี๋ยวผมวันนี้โรงเรียนผ่านก่อน
อันนี้มันเป็นน่องน่องวัว ถ้าเป็นน่องควายนี่มันจะอืมแตกแล้วก็บานใหญ่กว่านี้
ครับ
ใส่ภาษามันจะ
อืม
อืม
ใหญ่
เอาไอเดนจิ้มเลย
อื
แกนใหญ่
ม
อืมหื
อื
อ
อันนี้แค่เขาต้ม
ม
สุดยอดอ่ะ
ต้มอะไรต้มใส่เกลือครับตะไคร้ใบมะกรูดเฉยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม ประมาณ
สุดยอด
ร้อนร้อน
สุดยอดครับ กรุบกรุบกรุบกริบกรุบกรุบเลยเนาะหวานหวานเนาะโอ้โห
มากินไม่ได้ไม่สิยาม
<laughs>
ของแพง
ไอ้ตู้บ่ไงตู้มันอยาก
อืมไงต้มอ๋อ
ให้กินน้ำแน่ให้กินน้ำแน่สิบาปพุ่นบอกกินหน่อยกินไปก่อน
มันหอมเนาะ
เอา อืม
นี่ครับสุดยอดเลย
บ่หนาคนหนึ่ง นะ
อันนี้มันเกิดมาหรือยังหรือว่ามันออกไปแล้วกะ
จักสิไปทางไหนแล้วมัน มันแสบแห้งจักสิไปขอไปอีกวันนี้
ยังมันเกิดแล้วมันยังไม่มีลูกเลยเหรอ
เขาพานอกเขาพาไอ้ลูกหัวอยู่ในนี้
อ๋อ
แต่มันนี่มันจะบานมันจะแตกมันจะนั่นเลย
คือคือลูกออกไปหรือยังครับนี่ออกไปแล้วเนาะ
อันนี้เขาเอาลูกมันออกแล้วแต่ว่ามันเลยคือว่าเนี่ย
อ๋อ
มันอยู่โรงขาสัตว์ที่ว่าเขาขาแม่แต่ว่าเออขา ขาเอาน่อง
หกในท้องแหม่มัน
อ๋อครับครับ
เอา
จะไปหก
ครับครับ
มันหกในท้องได้ว่า
งัวเอา
อ๋อ
มันหกออกได้มอนออกหกออกมาจากไอ้
เอางัว เอางัวงัวตั้งครรภ์เงาตั้งท้องไปขา
อ๋อแต่เขาไม่รู้มันท้องอะไรเงี้ยเนาะเขามาฆ่าแล้วก็บังเอิญว่ามันท้องอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ไม่รู้อะ
หูบ่หูเขาก็ขาเขา
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องรอชิมครับเดี๋ยวเขาเลยหั่นกำรอมันเย็นแป๊บหนึ่งโอ้เขาเลยต้องถือหน่อยเหรอ
มันถึงอายุ มันเป็นงัว มันเป็นงัวนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออนั่นแหละทางสลับ
โอ้ร้อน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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ย
ร้อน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 
ร้อนร้อนร้อนรีบรีบ
ถ้าเป็นทางเหนือก็ว่าหมดเงาเลยนั่นน่ะนะหมดเงาเลยล่ะหมดเงาเลยนั่นน่ะ
นี่สุดยอดนะครับ <laughs> สุดยอดนะเดี๋ยวรอติดตามครับรอมันเย็นแป๊บหนึ่ง
ทางเหนือ
ครับลุงเด่น
ห่อนพอมือมือนั่นก็กิน
อ๋อครับแต่ว่านี่กับห้อนอยู่เมื่อกี้ นี่ครับเริ่มซอยแล้วครับ
ต้องไอ้ให้มันละเอียดต้องให้เป็นชิ้นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเขาดูดกินแล้วเนาะลุบเลยเนาะ ลุงเด่นแอบจิ้มนะครับเมื่อกี้ผมจิ้มอยู่เนี่ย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 อันยังก่อนนะเลยเด่นว่าอย่างก็
หักกล้วย
หักกล้วยอืม จัดหักกล้วยไปครับเมื่อกี้ นี่แหละนี่หักกล้วย กรอบกรุบกรุบกรอบกรับ
กินมาใหม่สามมื้อ
คนเหมือนก็กินก็จะอาจจะบำบาต่อใดแต่คนก็กินเต้าหู้ ว่ามันจะรสชาติขนาดไหน ครับนั่นเลยซอยแป๊บหนึ่งครับ
ต้นโค่นยามมันแดดร้อนมันก็เฮ็ดใบทั้งนั้น
อืมนี่ครับ ฮ้อนๆเลย
น้องๆมันก็ตายก็ลวกแหละแต่มันก็ต้นใหญ่อยู่ก็บ่ถือว่าต้นน้อย นี่กันได้
ถ้าว่ากินมาเข้าในมือถือไม่ได้นะผมอยากจะบอกว่ารสมันจะเป็นความรู้สึกแบบไหน
กันนั้น ได้เอาอัน
ที่มัน
ขุดจอกๆลงฝังลงใหม่มันก็สิงามอีกคือเก่าน่ะบ่เป็นหยังต้นมันงามอยู่
ใช่เลยนะครับเล่นบ่ได้เปิดแฟลชเนี่ย ครับนี่ครับ พอซอยเสร็จนั่นเลยก็แยกน้ำออกมาก่อน น้ำเดี๋ยวเตรียมไว้นะครับ
อืมทำความสะอาดนิดนึง
ครับเอาหม้อไปล้างแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้อีกรอบหนึ่งเนาะเอาหม้อกลับมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ
เออ
เร่งแห้งได้ไอ้แก๊สนี้เต็มที่ครับ แล้วก็พริกแกงที่นั่นเลยโคกกันแหละมีข่ามีตะไคร้เนี่ยนะครับ
มีไข่หอมแดงกระเทียมพริก ไม่มีอะไรมากมาย
มันอร่อยจากเนื้ออยู่แล้วเนาะมันอร่อยจากเอ่อวัวอยู่แล้วครับ
อืม อืม
มันต้องใส่น้ำมันเนาะนั่นเลยเนาะ
ไม่ต้องใส่น้ำมันงานเนี่ย
ใช้หม้อเดิมใบเดิมมันนะครับ ใส่เลยนะครับ มันหามุมไหนกับมุมมืดครับอ่านี่ครับ คั่วจนหอมกันนะครับ
คั่วแห้งเลยว่ามันไม่มีต้องบ่ได้ใส่น้ำมันพืชอะไรเงี้ย
ครับ
อืม ออกกินนิดๆอืมได้
อืม มีหยอดน้ำปลาร้าก่อนมาจอกอ่ะ
อืมยอดได้อืม
จ้าอ่าอย่างปลาร้านั่นแหละ เข้มข้น
ความเค็มจากปลาร้านิดๆนะสมมติเนาะอันนี้เนี่ย
อืมใส่บ้างไหมล่ะ
ถ้าในบ้านผมผมใส่ข้าวคั่วนะใส่พริกลาบแล้วใส่ข้าวคั่วด้วยวะ ยำเนี่ยใส่ผักไผ่หอมดวน หม้อแอมแบบอันนี้กับหม้อแอมแบบก็เอากินหลายแบบ ถือว่าเป็นเมนูเหลามากนะ โลกว่ามันหดเลยมาเหลืออยู่เนี่ย
มันจะไอ้พัดลมมันทางมาทางทางนี้เกินไปมั้งนี่
อ๋อพัดลมเนาะ
บ่มันเป่าเปลวไฟหนี
อย่าเพิ่งออกไปเออโอเคเดี๋ยว
เออนั่นไง
โอเค อืม
เดือดร้อนนะครับ
เดี๋ยวทันที
ทางนั้นเลยคั่วแป๊บหนึ่งครับ
แป๊บเดียว ไม่ต้องให้มันสุกหรือมันแห้งมันอะไรไม่ได้ ไม่กินเนี่ยมันออกสุกๆหน่อยแล้วก็โอเค
หอมแล้วครับหอมแล้วครับนี่หอมแล้วครับ
แค่นี้ ขึ้นกลิ่นแล้วก็ เอาตัวนี้เลย
ครับ
ตัวใส่เลย
อืม ไฟออนไปก่อนนะเลย
ได้เลยเร่งไฟเต็มที่ได้
ครับ เดี๋ยวจะเอาผักอันใส่มันก็จะหอมได้กินเป็นสมุนไพรไปด้วยกับยิ่งอร่อยนะครับ
อืมอ่า
โอ้ น้อง
นะครับโอ้เดือด เดือดจน หอมนะครับแล้วเราจะเติม
แล้วตรงนี้คือว่านี่หลังจากนั้น
ครับ
เราถึงเพราะว่าเนื้อไอ้เนี่ยมันสุกแล้ว
ครับครับเขาต้มเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ
มันจะ คือน้ำซุป น้ำซุป
น้ำซุปที่เหลือจากหม้อเนาะอ๋อ
น้ำซุปเออ เดี๋ยวลงไป
ครับนี่ก็เร่งแก๊สจนเดือดเลยเนาะแล้วก็พอมันเดือดก็เอาผักใส่เลยครับ อืมครับพอเติมน้ำลงไป เป็นเป็นต้องออมเนาะออมน้องวัวครับ อืม เรามันเดือดแป๊บนึงครับแล้วเอาผักใส่
แบบบ้านๆไม่มีอะไรเครื่องเทศไม่มีอะไรมากมาย
ก็น่าจะอันเป็นเสร็จพิธี มันอร่อยจาก
ของ
มันอร่อยจาก ตัวของมันเองอยู่แล้วเนาะ ครับ
โอเค
ครับผมแป๊บเดียวเดือดเต็มตีนะครับก็ขึ้นเลยเอาผักใส่เลย
เดี๋ยวว่า
โอ้นี่
ต้นหอม
ต้นหอมนะครับ
ต้นหอมใส่เยอะๆเลยเพราะต้นหอมนี่
เพิ่มความหวานเลยเนาะ
เป็นผัก ต้องใส่อย่างนี้เลย อ่าอ๋อ
โอ้
นี่พริกขี้หนู โอ
โอ้ยพ้ริกสดลูกโดดแต่ต้องเป็นพริกมันทุกนี้แบบเผ็ดเกินหอมนะครับ
อยู่เริ่มลูกโดดเริ่ม อ่ะอันนี้ หลังจากนั้น ตัวนี้เลย
โอ้โห
ตามนี้ชุดนี้
นี่ครับ
คนผูกพริกหน่อย
ผักแค
อ่า
ผักเอ่อ
อ่าชีลาว
ชีลาว
อืม
ว้าดูหอม
ต้นหอม อืม
อือหือข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ
หอมผักขึ้นมาแล้ว ตีผักให้มันแตกขยายผักหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันจะไปค้อนกัน หลังจากนั้นนี่โอเคผักชีฝรั่งนิดๆก็ได้ผักชีฝรั่ง
ที่ฝรั่งครับ
ผักชีฝรั่งด้วย หลังจากนั้น
ไฮไลท์ของเรา
ผักแค
วันนี้ใส่เยอะกว่าเพื่อนเนาะ
เลิศ ผักชีเลิศ
ผักอีเลิศนะครับ
ผักแคด้วยผักชีเลิศ
อู้แต่หอมขนาดนะครับผมดูเรียนการันตีเรื่องความหอม ถ้ามีข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ
ขยายเดี๋ยวมันจะก้อนเดี๋ยวผักมันกัดจับกันเป็นก้อน
อ๋อต้องต้องมากวนตัวใส่ตัวเรื่อยๆเนาะ
อืมใส่ทีเดียวเนี่ยมันบางทีคนไม่
แม่นแม่นผมก็เนี้ยผมใส่เดียวเดียวมันจะมันขาดจะ
มันเป็นก้อนผักเป็นก้อน
ครับ
อืม
ใส่ไป พักหลังบ้านเลยนะครับเนี่ย
หลังบ้านผักออร์แกนิก
โอ้เจอใส่พริกขี้หนูแล้วเนาะ
บางคนก็ชอบผักเยอะๆแต่นะบางคนก็ไม่ชอบผักเยอะแต่ว่าได้กินเขาเอาพอได้กินก็พอก็ได้บางคน
ครับ เดี๋ยวมันฮดไม่ใช่เหลือนิดเดียว
โอเค
ปลาโทปลาโทปลาโท สมราคามันอยู่เฮ้ย สมราคาชิมครับอือ นี่แหละตอนนี้นะ
เห็นไปเห็นผักเนี่ยเมื่อกี้เห็นผักเยอะๆเลยตอนนี้ เรียบวุฒแล้ว
เออ
โอเคตอนนี้ทำการปิดไฟได้
อ๋อใส่มาเมินเนาะ
เออเดี๋ยวผักมันจะ
ครับ
ตีตายไปก่อน
เออ
อืม หลังจากนั้นค่อยปรุงครับตอนนี้
เดี๋ยวต้องรอตักชิม อ๋อปรุงทีหลังอีกเหรออ๋อ
ยังไม่ปรุงเลยยังไม่ปรุงนะ อืม
นั่นเลยลองยกปากขึ้นกำ ผมขอถ่ายรูปไว้นิดนึงเออเออเออโอเคครับ โอเคอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนก็เราใส่เกลือไปนิดๆนะ โอเค
โอ้โห
อันนี้ใส่สามารถใส่ทั้งน้ำปลาหรือน้ำปลาหรือว่าไอ้เกลืออย่างเดียวก็ได้
ครับ
แล้วก็แต่ว่าสำหรับน้าเล่นี่ เอาเกลือเป็นหลัก
เกลือเป็นหลักอืม
เพราะว่าไอ้เราปรุงรสเฉพาะเอาเกลือตั้งแต่เราต้มครั้งแรกอ่ะ
อันนี้ว่าอันอันทุ่มมัน
สูตรนี้มันมีขมขนาดนั้นเลย
อืมได้ขมได้แล้วใครล่ะ
เออ ไข่มักของก็มีขมเดี๋ยวมีดีวัวอยู่ไหนลองมาใส่เขา
ตายตั้งแต่แม่เงาเพิ่นมาตาย
เออได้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 นี่ถูกกันเพราะว่าเป็นเนื้อวัวอยู่แล้ว
สักหน่อยละ
มันมีหยังไหม
มันถูกกับขมได้
ครับ
อืม นี่ขอนี่ขออนุญาต
นะ ผงวิเศษ
อืม
ผงอเนกประสงค์ ผงแห่งความแซ่บอ่าครับ มักนักใส่นักมักน้อยใส่น้อย มันหวานอยู่แล้วนี่ ปลาโทข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
เนี่ยก็นะ
มาเนอร์พี่ๆน้องๆครับ มากินข้าวครับโถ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 
ขอโอแล้วนะเนี่ยเนี่ย
อ่ะโอเคก็ชิมแล้วครับเดี๋ยวตักแล้วครับ
เห็นว่าไอ้
ไม่ไหวแล้วครับ ช่างภาพ
จะให้น้าเล่ชิมไม่ได้นะต้องให้คนอื่นชิมเดี๋ยวจะว่ายอเอาฝีมือตัวเอง
โอ้โหนี่ไม่ต้องชิมแล้วครับใครว่าไม่อร่อยก็ไม่รู้จะไปหาหมอแล้วเนี่ยเพราะว่ารกวัว
ปกติเนี่ยถ้าเป็นไอ้ ไอ้เป็นน้องวัวที่ว่ามันเต็มเต็มที่มันคลอดออกมาธรรมชาติเนี่ย
ครับ จะหวานกว่านี้หอมกว่านี้เนาะ
มันจะเออแล้วสีสันมันจะเข้มกว่านี้อีก
ครับ ไปเดี๋ยวเราตักเตรียมพื้นที่เตรียมสถานที่กินข้าวเลยครับ
ชิมหน่อยแล้วอ่ะ
มันชิมเลย
มันไม่ได้เยาะปลาร้าใส่แค่เกลืออย่างเดียว
ตอนนั้นตอนที่ขัวแม่เยาเวลาใส่มันจะ
อืมเออตอนคั่ว
อืมครับ
หอม
เนี่ย
ตอนนี้ก็หอมจนผมไม่ไหวแล้วล่ะไป
มันเป็นยังไงรสชาติเลย
เออ
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาข้าวอย่างเดียวก็พอแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้นะ
เอาข้าวอย่างเดียว
เดี๋ยวจะว่าโฆษณาตัวเอง <laughs> ต้องให้ลุงเด่นอันนี้ต้องให้ลุงเด่นชิม
<laughs> เดี๋ยวผมรอชิมกับข้าวเลยครับขอบคุณครับ หอมมากเลยครับ โอ้โห กินมาบะสาม
น้องวัว
อู้โดนน้ำลายผมปุ๊เลย
ออมน้องงัว
อืมผมขอตักใส่ข้าวครับเนอะ
น้องวัว ครับผม
ขอตักใส่ข้าวกัน น่ากินนะครับ ขอลาข้าวมา
ครับ
ตักข้าวสวยเนี่ยอ่ะ
ครับ
เตรียมจอนมาส่วนตัวแล้ว หอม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  เข้ากับตัวโตนี่ครับ
มีมีลูกโดดด้วยนะโรงเรียนนะ
เดี๋ยวผมจะขอจัดโดดๆไป
เออ อ่า
เอาลูกชายย่างมารถเกี่ยงก็ไว้หันว่าสิให้อัน อันที่เกี่ยงมาก็บ่มา
อ่า
คำคำ
เมนูนี้ผมเออเกือบปีแล้วนะกำลังจะมายาอีกรอบนี่โรงเรียนเออ
ปีงได้กินเดือนแล้วนะครับ
ไม่ก็มีประจำอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
รู้สึกว่าเป็นปีแล้วกว่าปีแล้วเนี่ยนาเล่กำลังมา
อืมตอนเนี้ย
<laughs> นี่อีกครั้งหนึ่งนี่
พริก อืม พริกขี้หนูนี่ครับพริกหนูบะแก
อืม
เดี๋ยวต้องรอชิมพร้อมกันครับสุดยอดสุดยอด
อ่า ก็โอเคเนาะโรงเรียนเนาะ
โอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอชิมพร้อมกันครับ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเวทีกลาง
สุดยอด ครับผม
<laughs> อ่าครับครับหนึ่งอีกครั้ง ขวบอืม
แต่เจ้าคุณดอกหกโมง
หมอแต่
ครับ
ก็ออกบ้านแล้ว
แต่หมอแต่แต่
ครับอ่าเดี๋ยวจัดเวทีกลางครับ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 อ่าโอเคครับ
ครับครับครับหมอแต่แต่ หมอหมอ
อ่า
ครับถึงเวลานี่นะครับ
อืม
มีต้มยำกุ้งคลิปก่อนหน้านะครับแล้วก็อันนี้ กินกินจิ้มจิ้มกันไปกัน
เดี๋ยวนี้
สุดยอดครับกินกับข้าวข้าวห่อนะครับ นี่โอ้นี่ไส้มันเนี่ยไอ้ยังก็ไอเดนที่ไอเดนว่าเนี่ยไอ้ยังก็เนี่ย
ขึ้นมานั่งดิว่าเนี่ยรถเอา
หากกล้วย อืมไป
เอาโลดเอาขอละปลาแน่
อืมยังแซ่บเลย
ครับเดี๋ยวตั้งกล้องเลยครับ ครับคลิปนี้ยาวๆไปเนอะ
แต่มันรอสิออกกันยังแต่ยึดแก่กว่านี้อันนี้มันยัง
ครับ ยังเหลือเต็มหม้อเลยนะเดี๋ยวเราชิมนะครับชิมพร้อมกัน
อืม
ใส่ตัวนี้คือบุญเจ็
ไปแล้ว
มาเดี๋ยวเราชิม
ไปแล้ว เอาผู้บอกเขาว่าทางเดิน
นี่เหรอกินกับข้าวสวยนี่ครับ ข้าวหุงเนี่ย
โอ้
ปากว่า
อันนี้มันโล่งข้อดีว่ะ
เขาเรียกอะไรมาใส่จับ
อืม อันนี้
เดี๋ยวมาทางนี้ไหมไอ้เดินเขา
เดี๋ยวกันนะ
เอาเร็ว
มันบ่ มันบ่ถึงเวลานั้นนะเขาก็สิไทยข้ามบ่ได้
อืม
เห็นบ่ได้ดิ บ่แม่น
มอนข้อลงข้อดิ
ขนาดมียาฆ่าเชื้อเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย
ปฏิโทมื้อนี้บ่สิใส่ยาฆ่าเชื้อเป็นไปได้บ่
เป็นสองมือละ
เออว่าเดี๋ยวโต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  ทำไมเขาจะ
อืมอร่อยอยู่
ยกโป้แถมกล้วยให้ลูกเรียนกัน
ไอ้ ข้าวเหนียวห่อๆนี่ครับนอเล็กกุ้ยนะครับเต็มกำเลยหมอ
เนี่ยลูกข้าวเหนียวเลย
อันนี้พ่ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยังไงเอาอย่างอ่ะ
เอาเลยย่างแพ้เลย ต่อละถึงละไอ้
อืมอืมก็พ่อเราเนี่ย
นี่หยังเดี๋ยวจั่งกิน
ภาษามัน ใส่เข้าไปเลยครับ
เขากินให้ละเอียด
เป็นสมุนไพรอะเนาะกินแบบ อาหารแบบเนี้ย
ใส่บ่ได้ผักอีเลิศไม่ใส่แม่นบ่
หอม
นะบ่เห็นมัน
หอมสมุนไพรหอม
เลือกสวนมันก็
เขาเราไปเราไปทุกอย่างครับ จริงๆถ้ามีเงินนักๆนี่ มันจะมีเงินนักๆถ้ามีเงินแบบอย่างยายทวดว่าเนี่ยซื้อมากินคนเดียวสองกิโลเลย
อ๋อ
<laughs> ซื้อมาแล้วมันนึ่ง
คนมักคนมัก คนสอบคนมักมันแบบ
นึ่งมาทานทานแล้วก็ตับแล้วพริกคา
ทานละกีละเสียตา
พี่นุ่งพริกคาแล้วโอ้
ยิ้มเป็น
แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยไหมครับ ลงทุนซื้อควายมาสักงัวสักตัวเลยไง
ยังไม่สักปี
มันที่มัน ซื้อตัวที่มันต้องนะ
กล้วยจะหกหอมเหลืองงัว
นั่นแหละ
สองเท่านะ
เครื่องหอมเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่
เด่นลองกินหกงัวก่อนหน้าแล้วก็มากินหกกล้วยที่หลังแต่ว่าหกกล้วยนี่จะล่ำก็หกงัวอีกเท่านึงเลยเท่าตัวเลย
ได้ลงทุนซื้อควายมันสักตัว <laughs> เรื่องเอาตอนนี้มัน
งัวม่าน
งัวมัน
อืมยังแก่ๆแล้วใกล้จะเกิด
พอเกิดปุ๊บก็ขายเลย
ขายเขาไปเลี้ยงต่อ
ผมผมอยากกินฮกมันเฉย
เลี้ยงกินหกอีกอ่ะ
ๆอยากกินฮกมัน
ซื้อมาซื้อมาตะบุญที่เลี้ยงไว้ท่า กำไรที่นั่นเอาไปให้ตะบุญเอาไปแต่ว่านี่กินหกเออ
เอาลูกมันบ่
ตะตะตะบุญสิเอาลูกมันดอกอันทางนี้เอาหก
เดี๋ยวลูกโดด
อืม
เขาก็ขึ้นมาใหม่อีก
อืม
ก็มันแกงอันนั่น
เดี๋ยว เอาละของเยอะแยะ
นะกินตัว
ต้มยำกุ้งไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเนี่ย สุดๆเลย
เดี๋ยว
คือบ่เขามา
ก็ได้ ยาย
ยอดเลยครับฝีมือวันนี้นะครับ ดูหม้อ <laughs> หม้อนี่ใหญ่ <laughs> หม้อนี่ใหญ่หมดเกลี้ยงนะครับสุดยอดเลยครับ
ต้มกุ้งกับหม้อ
ต้มกุ้งกับสุดยอดครับ
สุดสามสุดสองสุดสองสุดสาม
สุดยอดเลยเนาะไอเดนเนาะ เนี่ยมันมีพริกตัวให้ผมหน่อยเข้าเข้าเข้าปอเข้า
ลูกโดดเนี่ย พอละ
เข้าด้วยกันนี่ครับสุดยอดเลยครับ มีโอกาส มันเมินกินเตือพายะพายากกินนะต้องมาแอววันพุธหัสนะมันจะมีตลาดนัดของโถมบ้านผมครับ นี่ครับ น่องวัวออมน่องวัวสุดยอดครับ เจอพริกเอ่อเม็ดไปเหมือนกันอ้าตัวนะครับ
ลูกโดด
น้ำซุปนี่ผมต้องพูดถึงนะครับ เจอข้าวเหนียวห่อนๆดู เข้มข้นแบบโอ้โหครับใครดูตอนดึกก่อน อยู่ตามน้อยเนื้อเนอนะ <laughs> ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับโรงเรียนกับนาเด จัดกันต่อครับ ต้มยำกุ้งกับอ่อมน่องวัวครับ สุดยอดเลย
แซ่บ